หนึ่งในนักเตะหลายๆคนในทีมลิเวอร์พูลนะครับที่มีแฟนบอลพยายามจะเอาใจช่วยเขามากที่สุดคนหนึ่งดาร์วิน นูนเญซดาวยิงอุรุกวัยสโมสรคว้าตัวเข้ามาในราคาแพงตั้งแต่เมื่อฤดูกาลที่แล้วหลายคนคาดหวังนะครับในฤดูกาลใหม่ที่จะมาถึงนี้ดาร์วิน นูนเญซจะสามารถทำผลงานได้ดีขึ้นกว่าเดิมจำเป็นต้องพิสูจน์ตัวเองหลายๆเรื่องเลยเรื่องอะไรบ้างที่ดาร์วิน นูนเญซจำเป็นจะต้องแก้ไขแล้วก็ปรับปรุงครับเพื่อที่จะสามารถพิสูจน์ตัวเองให้ได้ในฤดูกาลหน้ากับลิเวอร์พูลภาษาของดาร์วิน นูนเญซนั้นยังไม่ค่อยกระเตื้องขึ้นนะครับตลอดฤดูกาลที่ผ่านมานี่คือหนึ่งในปัญหาซึ่งปัญหานี้ไม่ได้มีการคาดเดากันเองเป็นการยืนยันกันออกมาจากพวกสตาฟโค้ชทันทีแม้ว่าเขาจะได้ติอาโกคาตาล่าทำหน้าที่เป็นเหมือนพี่เลี้ยงเป็นเหมือนล่ามพยายามที่จะถ่ายทอดเรื่องราวต่างๆของโค้ชในช่วงเวลาซ้อมได้แต่สำหรับการลงสนามจริงๆแล้วไม่มีติอาโก้คอยไปกระซิบข้างหูนะครับว่าโค้ชจะให้สั่งทำอะไรมันยังคงเป็นความสำคัญถ้าภาษาของดาร์วิน นูนเญซสามารถพัฒนาได้ดีขึ้นเขาสามารถที่จะเข้าใจการสื่อสารต่างๆก็จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันดีขึ้นคือสิ่งหนึ่งนะครับที่ดาร์วิน นูนเญซจำเป็นจะต้องพิสูจน์แล้วก็พัฒนาเรื่องของภาษาของตัวเองให้ได้เร็วที่สุดแล้วนะครับดาร์วิน นูนเญซเต็มเปี่ยมไปด้วยความกดดันหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเพราะเขาถูกจับตามองเป็นอย่างมากโดยเฉพาะเรื่องของค่าตัวของเขาถ้ารวม add-on ด้วยแล้วเนี่ยถือเป็นหนึ่งในดีลที่แพงที่สุดในประวัติศาสตร์สโมสรของลิเวอร์พูลเลยทีเดียวสตาร์โค้ชนะครับมีการบอกกันโดยเฉพาะเป๊ปลินเดอร์นะครับได้บอกว่าจริงๆแล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่ดาร์วิน นูนเญซทำถือว่าดีแต่สิ่งหนึ่งนะครับที่เขาเองจะต้องปลดมันทิ้งออกไปให้ได้เขากดดันตัวเองแล้วมุ่งมั่นมากเกินไปมันทำให้การเน้นต่างๆไม่ว่าจะเป็นการเน้นนะครับเพื่อที่จะจ่ายบอลให้กับเพื่อนร่วมทีมมันไม่เป็นธรรมชาติมันก็เลยทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันออกมาอย่างที่เห็นไม่เช่นนั้นแล้วนะครับมันก็จะเกิดอาการกดดันตัวเองอย่างที่เห็นแล้วก็ทำให้ทุกอย่างเกิดความผิดพลาดเกิดขึ้นด้วยความที่ว่าเป็นนักเตะที่พลาดโอกาสทองในการจบสกอร์มากที่สุดในพรีเมียร์ลีกเมื่อฤดูกาลที่แล้วเลยจากความผิดพลาดต่างๆเหล่านี้มันทำให้คนที่เล่นในตำแหน่งกองหน้ามันค่อนข้างจะสูญเสียความมั่นใจไปไม่น้อยเพราะอย่าลืมนะครับตำแหน่งศูนย์หน้ามันจำเป็นที่จะต้องวัดผลวัดค่ากันด้วยการยิงประตูเท่านั้นเพราะมันจะทำให้เขานะครับกลับมาเรียกความมั่นใจของตัวเองให้ได้อีกครั้งหนึ่งแต่อย่างไรก็ตามนะครับจากทั้งหมดนี้ที่กล่าวมาโชคดีนะครับที่ดาร์วิน นูนเญซยังเป็นนักเตะประเภทเลือดนักสู้ไม่ได้ยอมแพ้อะไรง่ายๆสถิติต่างๆครับเขาบ่งบอกกันไว้ว่าไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นกับที่ลิเวอร์พูลที่เดียวเท่านั้นมันเคยเกิดขึ้นมาแล้วกับสมัยที่เขาเล่นกับอัลเมเรียนะครับหรือแม้กระทั่งกับเบนฟิก้าฤดูกาลแรกที่เขาเล่นกับเบนฟิก้านะครับลงสนามไปทั้งหมด สี่สิบสี่ นัดยิง สิบสี่ ประตูน้อยกว่าที่ยิงกับลิเวอร์พูลซะอีกแต่ในฤดูกาลต่อมานะครับดาร์วิน นูนเญซสามารถลงสนาม สี่สิบเอ็ด นัดนะครับยิงได้ถึง สามสิบสี่ ประตูแล้วก็เป็นที่มาที่ไปของการย้ายมาสู่สโมสรลิเวอร์พูลในที่สุดฤดูกาลหน้าน่าจะเป็นอีกหนึ่งฤดูกาลที่เขาเองน่าจะกลับมาทำได้ดีถ้ามองกันในแง่ของสถิติที่ผ่านๆมาต้องเป็นกำลังใจให้กับดาร์วิน นูนเญซแล้วล่ะครับเพราะหากเขากลับมาเข้าที่เข้าทางแล้วก็สามารถที่จะเล่นแล้วก็ยิงประตูได้อย่างต่อเนื่องหลังจากนั้นแล้วนะครับความมั่นใจต่างๆของเขาจะตามมาเองความมั่นใจมาเมื่อไหร่คนที่เล่นในตำแหน่งกองหน้ามักจะทำอะไรก็ดีไปหมดมาเอาใจช่วยดาร์วิน นูนเญซกันสำหรับในฤดูกาลต่อไปเพราะอย่างน้อยที่สุดเขาได้แสดงออกในช่วง pre-season ให้เห็นมาก่อนแล้วนั่นก็คือการมารายงานตัวเป็นคนแรกแล้วก็พร้อมที่จะพิสูจน์ตัวเองเห็นแค่นี้ก็ชื่นใจแล้วครับเราจะเห็นความตั้งหน้าตั้งตาแล้วก็อยากจะพิสูจน์ตัวเองแบบนี้ผลออกมามาลุ้นกันมันจะเป็นอย่างไรแต่ขอให้เขายิงประตูได้อย่างเฉียบคมเพราะว่าตอนนี้องค์ประกอบของทีมค่อนข้างจะพร้อมและครบแล้วก็น่าจะทำให้ทุกอย่างเป็นตัวช่วยให้ดาร์วิน นูนเญซกลับมาสู่ความมั่นใจแล้วก็กลับมาพิสูจน์ว่าเขาคือตำแหน่งกองหน้าที่ยอดเยี่ยมที่สุดคนหนึ่งบนโลกใบนี้ก่อนหน้าที่จะย้ายมากับลิเวอร์พูลนั้นเขาเองได้รับการยอมรับในเรื่องนี้มาแล้วแต่เมื่อความมั่นใจหายไปมันก็สามารถที่จะต้องเรียกกลับมาได้เหมือนกันก็เอาใจช่วยกันครับหวังว่าดาร์วิน นูนเญซจะสามารถพิสูจน์ตัวเองในฤดูกาลหน้าได้สำเร็จแล้วกัน